ตอนเนี้ยวงการ Roblox จะต้องสั่นสะเทือนแล้วผมเจอเด็กตัวตึงเลยอันนี้คือตึงเลยครับทุกคนจำเด็กคนนี้ได้ไหมครับที่ผมเล่น Free Fire เนี่ยตอนเนี้ยน้องก็ชวนเล่น Roblox ครับผมเก็บหมดตี้เลยเนี่ย
ตึงไม่ตึงก็ดูเอาแล้วกันนี่โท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 
ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมครับผมก็ขอชื่อน้อง add ไปครับแต่ผมบอกน้องว่าเฮ้ยต้องมีหมวกกล่องเลยนะไม่งั้นพี่ไม่คุยด้วยน้องบอกว่า
ผมไม่มี Robux ครับพี่
ไม่เป็นไรครับถ้าใครมีฝากด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
เราต้องมีอะไรบ้างลำดับต้องมีคลาสอะไรบ้าง
ปกติอะถ้าจะเล่นกันสองคนต้องมีประมาณไซบอร์กกับเอเลี่ยน แต่หนูไม่มีอะไรเลย
โอ้ชำนาญจัด
น้องบอกว่ามันต้องมีอาชีพเอเลี่ยนครับเพราะว่ามันยิงปืนได้รัวๆเลยผมก็เลยต้องรีโลหาใหม่ก่อนเพราะว่ามันหาไม่เจอครับรีจนเจอครับเนี่ยผมก็เลยจัดมาเลยครับ400 Robux ไปแบกน้องๆหน่อยหรือให้น้องแบกก็ไม่รู้ครับมาถึงครับวันแรก
พี่เป็นเอเลี่ยนนี่พี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะอ๋อมันจะมีปืนใช่ไหม
ได้มีปืนเลกัน
เฮ้ยแล้วคือปืนนี่คือมันยิงตายไหมทีเดียว
มันกระสุนไม่จำกัดไง
โอ้ยอย่างตึงอะครับผมปืนเอเลี่ยนโอเคเป้าหมายของเราในวันนี้คืออะไร
ประมาณ200 วัน
200 วันแล้วแบ่งหน้าที่หน่อยอันนี้พี่ถามต้องทำอะไรบ้าง
พี่ทำไปหาเนื้อให้หน่อย เดี๋ยวหนูตัดไม้
ได้เลยครับผม โอเคโอเค
หนูไป
ได้เลยได้เลยเราแบ่งหน้าที่แล้ว
ภารกิจในเกมนี้เนี่ยคือเราต้องไปช่วยเด็กหาอาหารเอาชีวิตรอดให้ครบ 99 คืนแล้วคือแม่งยิงโคตรยากเลยปืนนี้ผมก็ไล่ยิงกระต่ายแล้วก็ไล่ยิงหมายิงทุกตัวเนี่ยแหละฮะพยายามตุนเสบียงให้เยอะที่สุดครับเดี๋ยวมันมืดฉิบ
มีไหมมีไหมมีไหมมีอาวุธไหม อุ้ยมีกระสุนว่ะเอาว่ะ
มีแต่
ไปไปไปเฮ้ยจะมืดแล้วเราจะกลับไหม
ไม่ใช่คืนแรกมันไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรเหรอ
คืนแรกกวางมันไม่ไล่
เฮ้ย
จริงๆผมเคยเล่น 99 คืนไปแล้วรอบหนึ่งครับคลิปนี้เลย
ตอนนี้เนี่ยเรามาฟาร์มหาของครับ
ในกล่องมันจะมีของมากมายเลยตอนนี้ผมได้เป็นผ้าพันแผลครับซึ่งผ้าพันแผลเนี่ยดีมากครับมันเอาไว้ชุบได้เราจะได้ไม่เสีย Robux
นี่ครับต่ายเอามาแลกกับลุงคนนี้
รู้เรื่องรู้เรื่องให้แลกถุงดี เรียบร้อยแลกแล้วเราจะได้เก็บของได้เยอะๆถูกไหม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีทรัพยากรฟาร์มพอสมควรแล้วครับผมบอกน้องว่าเราไปหาเด็กกันไหมภารกิจคือเราจะต้องหาเด็กครับช่วยเหลือเด็กทั้งหมด4คนวิธีสังเกตง่ายๆคือเด็กจะอยู่ในถ้ำครับแล้วก็จะมีพวกสัตว์ป่าอยู่หน้าถ้ำเต็มไปหมดเลยเราต้องฆ่าสัตว์ป่าให้หมดครับแล้วมันก็จะ drop กุญแจมา
โดนดิโดนดิโดนดิ
จะต้องยิงสักตัวก่อน
โดนดิโดนดิโดนดิคือเราอย่าให้ปืนมันลดลงว่ะเราจะยิงได้เรื่อยๆเนี่ยเห็นปะเชี่ยปืนไม่โคตรโกงอ่ะปืนเอเลี่ยนนะทุกคน
โอเค
เอาเว้ย เก็บก่อนเก็บของ
เก็บหนัง เก็บหนัง
พี่เก็บอยู่พี่เก็บอยู่พี่เก็บอยู่น้องคือคืนนี้เรากินเนื้อแบบกันอิ่มๆอ่ะ
มา
โอเค
แต่จริงๆถ้าอยากแบบอยู่รอดนะเราต้อง ทำเครื่องผลิตอาหารอัตโนมัติ
เฮ้ยจริงเหรอทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวทำให้
ได้เลย
แต่เราต้องมีไม้กับเหล็กเยอะ
อุ้ย เนี่ยอาวุธของตึงอ่ะน้องแมทถือดิพี่มีปืนแล้ว
สำเร็จไปแล้ว1เป้าหมายครับเราช่วยเด็กคนแรกได้ครับต่อไปเราไปหาเด็กคนที่2การที่เราต้องหาเด็กคนที่2เนี่ยเราต้องเติมเชื้อไฟให้มันเยอะๆครับเพราะว่าแมปมันยังไม่เปิดระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ออกฟาร์มกันเรื่อยๆครับหาของเติมเสบียงเพราะมันจะมีคนมาบุกแคมป์เราด้วย
อุ้ยพี่มีชุดว่ะโคตรตึงอ่ะ เจอหมู่บ้านเหรอ เฮ้ย
คุณมีชนเผ่า อาราบุก้า
นี่ไงพี่จัดการให้น้องพี่จัดการให้น้อง ตายหมดชนเผ่าเฮ้ยไม่เด็กป.4 ไม่มีคำว่ากลัวควางอ่ะ ของจริงจัด
เราใส่ได้
โอเคโอเคอันนี้นี่ควางเข้ามาได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้
ส่วนปืนไรเฟิลเอ้ยพี่ได้ยินเสียงเด็กร้องน้องแมท
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้เปิดเสียงเกมอ่ะดิ
เนี่ยเสียงเด็กอยู่ตรงเนี้ยคือเราต้องเปิด map เพิ่มอ่ะ
ใช่ไงเราต้องเปิดแบบเพิ่มพี่ทำยังไง
ไปดิไปดิกลับบ้านดิเฮ้ยน้องแมทกวางมาข้างหลังพี่น้องแมทน้องแมทข้างหลังข้างหลัง
เกมนี้เนี่ยมันจะมีควางคอยวิ่งไล่เราตอนกลางคืนด้วยครับนั่นหมายความว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราควรที่จะกลับแคมป์ครับที่ผมวิ่งกลับบ้านเนี่ยครับใน map บอกว่ามีอะไรบินอยู่ไม่รู้
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เฮ้ย เอเลี่ยนมาบุกเหรอ
พี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัด
แล้วเราต้องทำยังไงเราต้องทำยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการเพราะว่า
โอ้ยบินเต็มฟ้าเลยคืออะไร
พี่ทำดูให้หน่อยว่าตรงสีแดงๆมันอยู่จุดไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยคืออะไรคืออะไร
นี่ไง มันคือยานเอเลี่ยนที่กำลังจะตกเราต้องไปบุกเอเลี่ยนเพื่อเราจะได้ปืนแล้วก็ชุดเกราะพี่ทำไปกัน
อ๋อ โอเคโอเค ไปเนี่ยเอเลี่ยนตกกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปกัน วันนี้ปืนเหมือนพี่ทามอ่ะพี่ทามกลับบ้าน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้
ฟังอ่ะ
ยพี่จะตายหมากัดอีก นี่แหละไม่ผิดหวังบอกแล้ววัยรุ่น Free Fire ยิงหมาให้พี่หน่อยน้อง โอ้โหลากหัวคมๆแบบ Free Fire
เฮ้ยมีปืนเหมือนพี่ทามแล้ว มีปืนเหมือนพี่ทามแล้ว
เฮ้ยน้องแมทพี่จะตายว่ะพี่หิวว่ะมีอะไรกินปะ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
พี่กินเนื้อคนละอันนี้ไม่มีอะไรมั่งอะของอะดูไหน
หนูเก็บมาแล้วนี่ไง
เฮ้ย แล้วเหมือนกันเลยเนี่ยแล้วปืนคือแบบยิงเหมือนกันเลยปะ
ใช่เหมือนกันเลย
เฮ้ยอย่างนี้น้องแมทก็ไม่ต้องเติมแล้วดิใช่ปะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้มาทุกรอบนะ
เข้าใจได้ก็คือตาหน้ามันจะไม่มีถูกป่ะแต่ว่าพี่ยังมีทุกตาถูกไหม
ใช่
โอเคไปพี่กลับบ้านกันดีกว่าพี่หิวแล้วว่ะ
บอกตรงๆว่าน้องแมทเนี่ยอย่างตึงครับครับนู่นครับนี่ออกฟาร์มคือผมแทบไม่ทำอะไรเลยครับภารกิจตอนนี้ผมก็คือแค่ต้องหาเด็กให้ครบครับระหว่างที่เรากำลังออกตามหาเนี่ยเราก็เจอเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลครับซึ่งน้องบอกว่าของดีมากผมก็เลยลองเข้าไปดู
เฮ้ยโรงพยาบาลเก้าอี้เหล็ก
เฮ้ยเป็นคิด
เฮ้ยเบ็ดคิด วู้
โอเคมาเก็บของในบ้านนี้ต่อ
เอ้ยแคมป์มันถูกโจมตี แล้วแม่ทำยังไงกลับบ้านไหม
กลับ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 
เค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 ไปเร็ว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 ไม่ดูอะไรทั้งนั้นเอ้าชิบหายหลงทิศหลงทางหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมาป่าเฮ้ย
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่น้องพี่ยิงแบบ Free Fire ลากหัวคมๆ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 พี่ลากหัวคมๆเลยแบบที่น้องแมทสอนอ่ะคือมันไม่ไหวกับเราอ่ะเฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
หมดหมด
ติดกำแพงเหรอติดกำแพงเหรอ
หืม
เฮ้ยอันนี้คือเครื่องอะไรอะ
เครื่องเอาไว้ไอ้นี่เอเลี่ยนไปช่วยเด็กกัน
เอาไว้ไอ้นี่เอเลี่ยนคือยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่ไง คืออะไรเนี่ย
ได้อะไรเท้ากระต่าย
ได้ กดจะได้
นี่คือเราต้องตกใจเท้ากระต่ายด้วยเหรอ
ได้เพราะว่าแล้วก็เอาอันนี้มาแลก
โอเคพี่จะได้ตกใจเท้ากระต่ายด้วยขอแลกด้วยดีกว่าพี่ขอแลกด้วยได้ไหมหนังหมาป่า มีหอกคันเบ็ดเก่าแล้วก็ไฟฉายพี่เอาอะไรดี
เฮ้ยต่อไป คันเบ็ดเก่าดีกว่า
ตกปลาไว้แบบยามหิวใช่ปะ
ใช่
แล้วน้องแมทเรียกอะไร
ฮะอะไรนะ
น้องแมทเรียกอะไรหอกคันเบ็ดเก่าไฟฉาย
เลือก คันเบ็ด ไม่อยากเลือกหอก
อ้าวน้องแมทเลือกหอกเนี่ยให้พี่เลือกคันเบ็ดเก่า
เหลืออีก1 นาทีมันจะมืด
เฮ้ยนี่คือเรารู้ยันแบบวินาทีเลยเหรอมันมีบอกอยู่
เก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาเราสังเกตว่าเด็กอยู่ตรงไหนเนี่ยครับมันจะมีพวกสัตว์ป่าอยู่หน้าถ้ำครับเราก็ต้องเคลียร์ให้หมดหลังจากนั้นเราได้กุญแจครับแล้วก็ลงไปช่วยเด็ก
เอ้าไม่มีหีบเหรอ ว้าเศร้าจัด
เฮ้ยเฮ้ยดูอีสีดูอีสี
เฮ้ยเฮ้ย นกอินทรีเหรออันนี้คนภาคอะไรเนี่ยคนภาคอะไรเนี่ยเรียกนกอินทรี
คนภาคมาวินเนส
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น 99 วันกัน แล้วมาดูซิว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม
ตอนนี้เนี่ยผมมาตัดไม้ครับปัญหาตอนนี้คือเรายังไม่มีที่ตัดไม้ดีๆครับเราต้องหาเลื่อยแล้วก็ที่ตัดไม้สูงๆเพื่อที่ได้ต้นไม้ใหญ่ครับไม่งั้นเนี่ยเราจะตัดไม้ช้ามากระหว่างนั้นเนี่ยน้องแมทก็สร้างอะไรมาไม่รู้
อันนี้คือเราทำเพื่ออะไรน้องแมทเราทำเพื่อแบบเป็นทางขึ้นเหรอหรือไง
ไม่ใช่เราทำเพื่อปิดอันนี้ไงเพราะว่าพอเราใส่ของเยอะๆเดี๋ยวมันจะทะลักออกมา
แล้วมันทะลักเข้าไปข้างในเหรอหรือไง
นี่เราครับฟาร์มมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
แล้วมันจะทะลักเข้าไปข้างในเหรอหมายถึงกล่องหรือไง
ไม่ใช่ถ้าเราปิดกำแพงไม้อะมันจะไม่ทะลัก พวกแครอทมันจะไม่ทะลักออก
อ๋อ แล้วเราจะเก็บยังไงเห็นแครอทข้างในไหมนะ
เดี๋ยวมันทำให้เอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วเราจะเอาแครอทเข้าไปข้างในยังไงเยอะๆอะ
ถ้าเรามีใช่ไหมเราก็เก็บเก็บเก็บแล้วเราก็เอาแบบนั้นแล้วก็ปล่อย
ใช่เหรอเข้าได้ด้วยเหรอ
เราเข้าไม่ได้แต่ว่าเราสามารถเอาแครอทเข้าไปได้
ไหนลองดูดิ น้องแมทพี่เอาแครอทมานะอ่ะโชว์หน่อยดิ
วางแครอท
นี่นะครับเด็กป .4 นะครับ
อืม
เขาเรียกว่าตัวตึง Roblox เอ้ยเข้าไปตอนไหนเนี่ยทำไมเร็วจังอะ
บอกเลยว่าเทคนิคดีๆมีให้ตลอดครับน้องแมทออกตามล่าหาหนังหมาครับพอเอามาส่ง
ผม
quest ครับเราจะได้กระเป๋าที่มันใหญ่ขึ้นครับเนี่ยเอามาส่งกับ NPC ตัวนี้ปุ๊บเขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาอะไรผมก็เลือกถุงยักษ์ครับเพราะว่ามันใส่กระเป๋าได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเราก็ออกไปฟาร์มกันต่อ
ลุยเลยไหม
ไปดิ เจอ reload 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 reload
เฮ้ย
เฮ้ย
นะเอ้ยพี่ปอ พี่ทาม ถ้าเจอตัวปืนอย่าอยู่นิ่งๆ เฮ้ย
โอเค
ที่สองเปิดแล้ว มันมีสามชั้น เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงพี่ทามอยากให้มันเห็นมันจะเดินมา
เอ้าต้องทำยังไงอะ
มันต้องยิงแบบนี้ ไม่ให้มันเห็น อุ้ยอุ้ย
โอ้เทคนิคเขาเยอะจัด
เออแบบนั้นแหละ
เอ้ย
มันจะ
เหี้ยเทคนิคแพรวๆจัดทุกคนดูดิ
คือผมตกใจมากครับเจอเทคนิคนี้ไปคือเราเนี่ยไม่ต้องหันหน้าไปยิงมันครับแค่หันจอแล้วก็เอาเมาส์ยิงเนี่ยมันก็ยิงโดนโจรป่าเนี่ยมันก็มาตีเราไม่ได้ครับโหบอกเลยว่าเทคนิคแพรวๆจัดไม่เสียเลือดด้วย
ได้อะไรมั่ง
พี่ทามอย่าเพิ่งเปิดกล่องแดง
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันมันจะได้พร้อมกันเราโซเบโซ เฮ้ยเฮ้ยพี่ทามขอเลื่อยขอเลื่อย
ฮะ พี่มีด้วยเหรอ
เอาใช้ตัดไม้
พี่ไม่มีเลื่อย ว้าว ว้าวของจริงจัดว่ะเอ้ยพี่ยังไม่ได้เปิดเลยนี่
เอาเหรอ
เฮ้ยพี่ได้เพชรว่ะลุงพี่ได้เพชรแล้วเย่เฮ
พอกลับมาแคมป์เนี่ยผมก็ไม่ได้แจ้งน้องแบทครับผมไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับทีนี้แม่งยาวเลยและช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ยปรากฏว่าแม่งมีคนมาบุกบ้านเราด้วย
อยู่ไหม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  พี่ทามอย่าเพิ่งไป มาช่วยกันก่อน
น้องแบทบอกไม่ไหวแล้วครับแต่ผมไม่อยู่จนสุดท้ายเนี่ยผมตายและการที่เสียชีวิตในเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ bandage ชุบครับไม่งั้นจะเสีย Robux ผมกลับมาอีกทีนึงผมตกใจเลย
เอา พี่ไปห้องน้ำมาแป๊บเดียว
เอาไม่รู้
น้องแม่ช่วยพี่ด้วยพี่ตาย เฮ้ยมันแค่ช็อตเองนี่
ไม่ใช่เลือดมันลดด้วยแถมมันเดินช้าลง
เฮ้ยอย่าระวัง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 ไฟดับแล้วชุบพี่ก่อนน้องเดี๋ยวพี่ช่วยไปตัดไม้ชุบพี่ก่อน
เบบีไทม์ซ่าได้ฟื้นคืนชีพแล้วโหให้น้องป.4 แบกตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวพี่เก็บเองน้องแม่ตัดเดี๋ยวพี่เก็บโอเคปะ
นี่พี่ทาม
น้องแม่ น้องแม่ตัดเดี๋ยวพี่เก็บ น้องแม่เก็บน้องแม่ตัดรัวๆเลย
เดี๋ยวตัดต้นไม้ใหญ่เขาจะได้เยอะ
โอเค
พี่ทามเอาไว้ใส่ไฟก่อนเร็ว
ใส่อยู่ใส่อยู่น้องใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ ตัดอีกตัดอีกตัดอีกเดี๋ยวพี่เก็บเองตัดอีกตัดอีกไปไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวพี่เก็บเดี๋ยวพี่เก็บเองตัดอย่างเดียวเลย นี่คือแบบรัวๆเลยว่ะพอมีเลื่อยมาชีวิตดีเลย
ๆเก็บต้นกล้าไปด้วย
ได้เลยต้นกล้าเรามาปลูกที่เดียวกันเวลาเราโตมันได้เรื่อยๆทีเดียวเลยน้องแมทเฮ้ยปลูกทีเดียวกันดิน้องแมทเราได้ตัดทีเดียวเลยตอนนี้เรามีเลื่อยแล้วครับผมก็จะบอกน้องแมทว่าเอาเลื่อยมาเดี๋ยวพี่ไปเลื่อยเองครับเราสามารถเลื่อยต้นใหญ่ได้แล้วครับผมก็ไล่เลื่อยอย่างเดียวเลยแล้วก็ให้น้องแมทมาเก็บ ผมเลื่อยอย่างเดียวเลยครับเลื่อยทุกต้นที่อยู่ข้างหน้าแต่มันเยอะเกินครับน้องแมทเก็บไม่ไหวผมก็เลยช่วยน้องแมทเก็บ
ไหน
รถไฟเราเนี่ยเต็มเลย
โหจัดให้เลยน้องชาย แอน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 แอ นแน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 น
โอ้
พอเราได้ไม้เยอะมากๆเราก็เอามายัดกองไฟครับมันจะได้ไม่มืดทีนี้เนี่ยการที่เราตัดต้นไม้เราจะได้ต้นกล้าด้วยเราต้นกล้ามาปลูกครับรวมกันทีเดียว ตอนนี้ก็คือต้นไม้เราก็เยอะมากๆแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พอ
ตอนมืดแล้วเราAFK ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคืนนี้ไม่มีใครมาบุกเลย
รู้ได้ไง
ก็มันไม่มีแจ้งเตือน
โอ้โห fake news จัดคือเหมือนว่าน้องแมทเนี่ยจะเล่นใน iPad แล้วก็ไม่ได้เปิดเสียงมั้งภายในเกมเนี่ยมันจะมีฝนตกโดยถ้าเราไม่เอาฟืนใส่ก่อนแล้วไฟเราดับเนี่ยบอกเลยว่ากวางบุกน่ากลัวมากครับเราต้องหาบริหารเวลาดีภารกิจตอนนี้คือเราต้องเปิด map ครับการที่เราเปิด map ได้ก็คือเอาไม้เนี่ยมายัดให้กองไฟมันเต็มและ map มันจะเปิดเองเราถึงจะไปช่วยเด็กได้เรียบร้อยไฟแผนที่ใหญ่แล้วอันนี้คือเปิดหมดยัง
เปิดหมดแล้วแต่ว่าเราสามารถเปิดได้อีกก็คือ เราครับท็อตมันต้องใช้อะไร ท็อตต้องใช้เหล็ก6ไม้6
อ๋อโอเคงั้นเราไปช่วยเด็กก่อนดีกว่าไป
แต่มันเด็กคนสุดท้ายอะดิ
เนี่ยโอ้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 ย
กลับบ้านก่อนกลับบ้าน
โอ้ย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 พี่วิ่งไม่ได้พี่วิ่งไม่ได้โอ้ยโอ้ยพี่โดนหมีกัดจะพี่แตก
หนูต้องมาช่วยพวกนี้เพราะว่าหมีมันจะอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าหนูช่วยหนูตายตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
พี่กลับมาบ้านแล้ว
ไอ้ Robux ไง
ไม่ได้ใช้ Robux พี่บีบอยไหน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 มาเจอเป้ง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  เอาตัวแดงก่อนเอาตัวแดงก่อนตัวแดงก่อนตัวแดงก่อน
เทฟแมน ใจเย็น
น้องแมทแดงแล้วนะแดงแล้วแดงแล้วน้องแมทแดงแล้วน้องแมทเดี๋ยวพี่ยิงเองน้อง หนีไปน้องหนีไปน้องพี่ลากหัวคมๆอยู่ตอนนี้
ตัวตึงยุคมาสุรินทร์
เฮ้ย รู้จักด้วยเหรอ ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน
โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
เฮ้ย
จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เฮ้ยโอ้โหได้ทั้งเพลงเลยนี่หว่าตัวดีตัวยงจัดเฮ้ย
แต่เก็บ
ยังเหลือตัวนึง ลากหัวคมๆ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 วันนี้เนี่ยวันที่61แล้วครับเราตามหาจนเจอถ้ำถ้ำหนึ่งครับแต่ดูเหมือนว่าสัตว์ที่อยู่หน้าถ้ำเนี่ยมันคือหมีฮะเราก็เลยเอากับดักมาล่อครับให้มันมาเหยียบเพราะตัวมันใหญ่มาก
มันไม่เดินมา
เออไม่เดินอีกไอ้ทีนี่
โอ้เดินมาแล้วเอ้า แล้วก็
ตัวนี้อยู่ไหน ลากมันมาลากมันมานี่ลากมันมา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  ลากไปที่กับดักน้องแมทลากไปที่กับดัก
ขึ้นมาข้างบนนี้ก่อนขึ้นมาข้างบนนี้ก่อน ข้างบนนี้
ตาย ไหวไหวน้องพี่ไหวพี่ไหวพี่มาแล้ว
อยู่นี่
กุญแจก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวตอนกลางคืนเราอยู่นี่ไงเดี๋ยวเราไปต่อ
ไม่เราไม่ช่วยเด็กก่อนเหรอเฮ้ยน้องแมทมืดแล้วพี่อยู่ด้วยดิ เฮ้ยไอ้น้องคุกมาน้องแมท ขึ้นยังไงขึ้นยังไงบอกพี่ที
บันไดบันไดบันไดปีนขึ้นมา
โดนขวนโดนขวน
พี่ครับปีนขึ้นมาก่อน
โดนขวนอีกแล้ว พี่เข้ามาในบ้านแล้ว ปิดประตูกัน
โอ๊ยโอ๊ยโดนกีโดนกีโอ๊ยโดนกีโอ๊ย
พี่อยู่กับเด็กอยู่พี่อยู่กับเด็กพี่อยู่กับเด็ก
พี่พาหนูกลับบ้านก่อนนะ จะตายแล้ว
พี่อยู่กับเด็กพี่อยู่กับเด็กตอนนี้ตอนคืนแล้วครับบอกเลยว่าข้างนอกน่ากลัวมากมีทั้งกวางมีทั้งนกบอกเลยว่าผมออกไปผมโดนแน่พอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยผมก็ออกมาข้างนอกและกำลังหาทางจะเอากับดักกลับเนี่ยแม่งเยอะเหลือเกิน
พี่ทามเห็นตรงโลโก้ Roblox ปะ
โหเทคนิคแม่งเยอะจังวะ
กดตรงช่องพิมพ์แต่ไม่ต้องพิมพ์นะแล้วเราก็ถือกับดักหนีอ่ะแล้วก็เอาเมาส์อ่ะลากเข้าไปใส่ตรง ช่องสีดำๆอ่ะพอลากเข้าไปแล้วปล่อย
เฮ้ยเทคนิคเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันก็จะติดตามเมาส์พี่ทำปล่อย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 แล้วก็ถืออีกอันหนึ่งก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อย
ผมก็ทำอยู่สักพักหนึ่งครับทำไมมันยกไม่ได้วะยกได้ประมาณ2อันแม่งก็หลุดก็เลยไม่ทำแม่งแล้วทีนี้เราเหลือเด็กคนสุดท้ายแล้วครับที่ต้องไปช่วยคือน้องโคอาล่าบอกตามล่าจนเจอถ้ำครับแต่ว่ามันตกดึกแล้วผมก็เลยพักกันอยู่บนหอคอยก่อน
ๆเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ข้างหลังข้างหลังน้องแมทอย่าหันหลังอย่ากระดุกกระดิกนะ อย่ากระดุกกระดิก
ไม่ใช่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคโอเครีบมารีบมา
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้โหมาแล้ววะตามหาเอ้ยเฮ้ย
พี่ทำเหลืออีกสองคนป่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ปลอกคอ เฮ้ยน้องแมทพี่ตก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 
หนูไม่เกี่ยว ไม่งั้นถ้าเราลงไปแล้วก็
แป้ง
เรามีสิทธิ์ตาย
แป้ง นี่ไงลากหัวคมๆโอ้โหเนื้อทั้งนั้นเลยน้องแมทดูดิเด็กคนสุดท้ายนะฮะโอเคไหนกล่องมีไหม
ไม่คิดมันคิดไม่
โอ้ไม่มีเลยเหรอ
ไปกลับบ้านก่อน
โอเคไป หนาวหนาวรีบกลับก่อนหนาวก่อนเดี๋ยวเราแข็ง ไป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 
พี่ทำ
ไปเจอถ่านเอ้ยน้องแมทพี่เดินพี่ติดยายช่วยด้วยทำอะไรดีอันนี้เด็กคนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ระวัง ใช่เด็กคนสุดท้ายแล้ว
เอาเว้ยถึงบ้านโดยปลอดภัยวะ ครบนี่เราเล่นถึงก่อน 99วันนะเราโคตรตึงอ่ะ2คนน่ะน้องแมทน้องแมทน้องแมทวิ่งมาพี่มีไฟฉายพี่มีไฟฉายเฮ้ยไฟฉายกันไม่ได้เหรอ
พี่ทำแต่ว่า กันได้กันได้กันได้
โอเคโอเคโอเค
แต่มันจะเริ่มกันยากแล้ว
โอเคโอเคปล่อยเด็กเลยปล่อยเด็กเลยปล่อยเด็กเลยปล่อยยังปล่อยยัง
น่ากลัว โอ้โห
โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เต็มไปหมด เอาเด็กที่หายไปได้การช่วยเหลือตอนนี้วันเพิ่มขึ้น6วันแล้วนะครับภารกิจเราสำเร็จนะช่วยเด็กได้ก่อน วันที่ 99 นะครับก่อนที่ถึงวันที่ 99 เนี่ยผมก็มาตัดไม้กันก่อนเพราะว่าไม้แม่งโคตรเยอะเลยเราจะเอาไม้ทั้งหมดที่เราตัดมาเนี่ยครับเอาไปล้อมกำแพงแต่ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องใช้กำแพงเยอะมากๆสรุปไม้ไม่พอครับก็เลยมายืนอยู่บนต้นไม้รอโตครับรอวัน 99 ครับ 3 2 1 เอาไอ้ควางมันไม่ไหวกับเราดิ เรียบร้อยครับ99 วัน
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว
คลิปเลย
เย้โอ้โหตัดไม้ต่อคืนที่102โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ครบ99เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้แล้วก็พาน้องแมทได้พาผมได้มาถึงวันที่99แล้วนะครับวันนี้ก็ต้นไม้เต็มเลยต่อไปอยากให้ทำอะไร 1,000 วันหรือเล่นแมปไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย